สวัสดีครับ น้องบีมจะมาทำเสียงเอฟเฟกต์นะครับ สอนให้เพื่อนๆทำนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างคลิปนะครับ นั่นแหละคือตัวอย่างคลิปนะครับ ผมจะมาสอนโดยใช้แอปที่มีชื่อว่า INSHOT หรือ InShot นี่นะครับ เลือกคำว่าวิดีโอนะครับ มาเลือกวิดีโอที่เราเอาเมื่อกี้นะครับ เราใช้คำว่าเพลงนี่นะครับ ถ้าใครมองไม่ออกก็ผมมีลูกศรชี้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ เลือกคำว่าเทคนิคพิเศษใครมองไม่ออกก็อยู่ตรงกลางนี่นะครับ ข้างๆลูกสามเหลี่ยมเนาะอยู่ด้านล่างลูกสามเหลี่ยม กดเข้าไปเลยนะครับ เลือกคำว่าเป็นที่นิยมนะครับ เลือก เดี๋ยวก่อนนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมทำผิดนะครับ เอาใหม่ ประมาณนี้เนาะ <coughs> ก็ขออภัยไอแป๊บนึงนะครับ ก็จะเอาอันนี้ <coughs> ขออภัยจามนะครับ นี่นะครับ คีย์บอร์ด นี่ผมจะย่อให้มันประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะย่อนะ ก็กดตรงที่ขีดตรงนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านซ้ายให้มันย่อนะครับ นี่ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคพิเศษเหมือนเดิมเป็นที่นิยมนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ กดคำว่าเทคนิคพิเศษเนี่ยนะครับ ลูกศรชี้อยู่ เป็นที่นิยมเนาะ กดก็ผมจะมาเลือกอันนี้ อันนี้มันก็จะเป็นเอาแบบ อันนี้จะเป็นแบบ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเป็นประมาณไม่ใช่ ไม่อนุญาตลืมไป ก็ผมก็เลือกเป็น นี้นะ ก็มาเลือกให้เลือก อันนี้นะ ผมจะใช้อันนี้ อันนี้ก็จะเลือกเป็น เป็นประมาณนี้ใช่ไหม นี่ก็จะเป็น เอาแบบ ประมาณนี้ ใช่ไหม ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้น้องบีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย